สวัสดีครับสะพายกล้องท่องเมืองเลย คลิปนี้ผมอยู่ที่ปางช้างเผือกอำเภอเชียงคานจังหวัดเลยครับ วันนี้ผมก็จะพาท่านผู้ชมนะครับ มาเที่ยวชมบรรยากาศภายในปางช้างเผือกอำเภอเชียงคานจังหวัดเลยครับ ซึ่งตั้งอยู่ที่ทางขึ้นสกายวอล์กอำเภอเชียงคานจังหวัดเลยครับ เราไปชมบรรยากาศภายในปางช้างเผือกกันเลยครับ
ผู้เบาเจ้าอยู่บ้านใดผู้เบาเจ้ามาแต่ไสอันเจ้ามีแฟนแล้วไป จังแม่นเกิดมารูปหล่อกระทงกระไทยแล้วไปผู้นี้เจอยากสิขอสิโมมเลือดเลยได้บ่ลอกคอขาสีแก่แด เคยเล่นเฟซเล่นไลน์บ่เคยเห็นไผป่านนี้ เว้ากับเจ้าหนึ่งทีหูข่อยตีเพราะว่าแพ้แว่ ลากไปกินในน้ำตาบ่อีพ่ออีแม่ตายแท้ๆคันบ่ได้เป็นคนหัก สักงักงักสักงักงักมักคักคักสักอยู่งักงักสักงักงักสักงักงักมักเจ้าหลายสักอยู่งักงักแฟนภายนอลอคักคักเห็นหน้าเพิ่นแล้วสักงักงักเอาสะบอเอาคักคักอยากกินตับเพิ่นสักงักงัก ข่อยมักเจ้าคักแท้นอโดนใจอีลออีเลได้ไปนำกันสักทีขอเอาใจเจ้านักนักบ่ได้มักเล่นมักหัวอยากเอาเป็นผัวคักคักสิอ้อยจนว่าเจ้ามาฮักคักขอแล้วกินคาทีเคยเล่นเฟซเล่นไลน์บ่เคยเห็นไผป่านนี้เว้ากับเจ้าหนึ่งทีหูข่อยตีเพราะว่าแพ้แว่ ลากไปกินในน้ำตาบ่อีพ่ออีแม่ตายแท้ๆ
ท่านผู้ชมท่านใดที่ผ่านไปผ่านมาอำเภอเชียงคานจังหวัดเลย แวะมาเที่ยวที่สกายวอล์กอำเภอเชียงคานแล้วก็อย่าลืมมาแวะเที่ยวที่ปางช้างเผือกอำเภอเชียงคานจังหวัดเลยกันนะครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณเจ้าของปางช้างเผือกอำเภอเชียงคานจังหวัดเลยที่อนุญาตให้ช่องสะพายกล้องท่องเลยได้มาถ่ายทำครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องสะพายกล้องท่องเลยครับ พบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ